วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของ skin ปืนปลาย่างนะครับ skin ปืน Desert Eagle ที่ดีที่สุดวันนี้กลับมาขายอีกรอบนึงแล้วนะฮะนี่น้องๆมีปืนปลาย่างป่ะ ใครยังไม่มีก็ไปสุ่มกันได้นะครับเริ่มต้น7เพชร สำหรับเจ้า skin นี้ก็เคยมาไปแล้วทีหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับครั้งนั้นก็เคยรีวิวไปแล้วใครยังไม่ได้ดูก็กดไปดูที่คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้มันกลับมาเป็นครั้งที่2พร้อมกับของรางวัลที่เพิ่มมากขึ้นนะเนี่ยก็มีของรางวัลใหญ่เป็นปืนปลาย่างเหมือนเดิมนะครับมันคือปืน Desert Eagle นั่นแหละที่เขาทำเลียนแบบ ไม้เสียบปลานะนี่ตรงนี้จะเป็นไอ้ด้ามเสียบนะครับแล้วก็มีปลาเนี่ยถูกเสียบอยู่มีควันขึ้นแล้วก็โรยเกลือด้วยนะเห็นแล้วแบบรู้สึกหิวเลย ปืนนี้บวกลั่น2แม็ก1ลบความเร็วเคลื่อนที่นะครับแล้วก็มี ice wall ด้วยนี่เป็น ice wall น้ำแข็งใหญ่ซาด เท่เลยนะครับส่วนอันนี้เป็นชุดปลาสลิดที่นานแล้ววันนี้ก็วนกลับมาอีกทีนึงและอันนี้อะไร กระเป๋า Lake Spirit อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย ซึ่งรอบนี้ตู้การันตีเริ่มที่7เพชรนะครับราคาถูกลงกว่าเดิมด้วยเริ่ม7เพชรไปจบ499ถ้าเกิดเหมาหมดนี่ก็ 1,500 เพชรหรือประมาณ400 บาทนิดๆนะฮะซึ่งวันนี้ผมคงจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับเนื่องจากว่าผมมีปืนแล้วนั่นเอง
Okay.
ในส่วนความสามารถของเจ้าปืนปลาย่างกระบอกนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น skin ที่ดีที่สุดของ Desert Eagle นะเพราะว่ามันมีลั่น2เพียงกระบอกเดียวเลยนะครับ ถ้าจะเป็น skin ที่รองจากอันเนี้ยก็คงต้องเป็นพวกอันนี้กับอันนี้นะครับมีลั่น1ทั้งคู่ ส่วนกระบอกอื่นๆเนี่ยก็คือสู้ไม่ได้เลยนะครับ Desert Eagle เป็นปืนที่ skin น้อยจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังหา skin ที่ดีที่สุดผมว่าก็ต้องเจ้าปลาย่างกระบอกนี้เนี่ยแหละนะครับนอกจากจะดีแล้วก็ยังเท่อีกด้วยนะจ๊ะ แต่การที่เราจะได้เล่น Desert Eagle เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าต้องลงไปเล่นใน 4v4 เท่านั้นปัจจุบันนี้ไม่มีให้เล่นในโหมดโดดร่มนะฮะและก็ไม่ได้เล่นทุกเกมด้วยนะมันจะสุ่มมาแค่บางเกมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวไปทวนความจำกันสักหน่อยเราจะไปลุย 4v4 กันนะครับไปดูซิว่าผ่านมา1ปีเจ้าปืนปลาย่างเนี่ยยังใช้ดีอยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้เซต skill ที่ผมจะใส่ไปก็จะมีทัศยะนิกิตาไคลอสแล้วก็ลูน่านะครับส่วนคู่หูก็เป็นลด cooldown ตัวละคร skill กดใช้นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะครับปืนปลาย่างในปี 2024 ใช้งานจริงเป็นไงบ้างพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ไหนดูดีด่านนี้มี Desert ให้เราเล่นไหม มีนะครับ800 เอาซองพกมาก่อนละกัน แพงเกินซื้อไม่ไหวต้องรอเล่นรอบ2โอเคเพื่อน พร้อมรบ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบอ้อมๆนะครับ ด่านนี้ไม่ค่อยคุ้นนิคมรกร้างใช่ไหม นานๆมาเจอที อ้อมขวาเพื่อน ตามมา ไปด้วยกันหมดเนี่ยแหละ ไปด้วยกันเราจะไปได้ไกล ด่านนี้เขาปะทะกันตรงไหน ในโรงยิมเป้า แต่ทำไมเขาไม่ออกมากันเลยอ่ะ อยู่ที่ฐานหรอ ผมว่าเขาแคมป์ฐานแน่เลยอ๋ออยู่ฐานเราเหรอ มาแล้วเพื่อน เอาเพื่อนไปหนึ่ง รอแป๊บกำลังไป เปิดก่อนได้เปรียบโอ้โหสวนหนอสวนหนอ สวนหนอไปสอง มาดิหมวกฟาง มาดิ หัวแตกนะมาดิ แม่มันมีตัวฮิว อุ้ย ตุยเลย มาติดกันไม่ได้พัก ไม่เป็นไรเพิ่งเกมแรก โอเครอบนี้ซื้อได้แล้วนะครับ Desert Eagle จัดมาเจ๊ เดี๋ยวผมจะเล่น Desert ทั้งเกมเลยนะครับมันได้เวลาปืนปลาย่างจะกลับมาเฉิดฉาย นี่ดูตอนถือซะก่อนเป็นไง โคตรมุ้งมิ้ง เอาปลาไปไล่ยิงคนซะงั้นเป็นปืนที่ต้องบอกว่าน่ารักมากนะครับมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งสละลุงฟุงฟิง ไปดีกว่ามัวแต่ดูปืนเดี๋ยวจะไม่ได้แก้แค้น เดี๋ยวอ้อมขวาให้เพื่อน ล่อไว้ นี่มัน ห้องเดิมปะเนี่ยไม่ใช่นี่หว่าบวกกันตรงกลางคล้ายๆเลยมันคนละด่าน โอ้ยแล้วเพื่อนผมล่วงไป2แล้วหรอ ไป1ไป2ไป3ล่วงกันรัวๆอยู่ๆก็วูบนี่ผมมาลาดเพื่อนใช่ไหมหมดตี้ เอ้ยหมี ยังมีชีวิตต่อ จะโดนพรบคุ้มครองสัตว์บ้อนี่ ยิงหมีตุยเฮ้ย ไอเหลือง ไปไหนแล้ว โผล่มาแล้วก็หายไป มาดิ 3-1 อ่ะ ต่อให้ 3 คน ต่อยังไง3 คน เอาหวอหัวแตก เอาหวอ หัวแตก ปักธงโชว์ตึงไปหนึ่งที ฟุกนะเมื่อกี้ไม่ต้องงง <laughs> มานี่เพื่อน เอาปืนมาฝากไบซันนี่ เก็บอันนี้ เก็บเพื่อนปืนฟรี โอ้เพื่อนไม่สนใจเลย ปืนฟรีจากภาษีฝั่งนู้นเก็บไปใช้ดิของดีนะไม่เอาหรอ เก็บไป เพราะผมจะเล่นแค่ปืนพกกระบอกเดียวพอ วันนี้พระเอกของเราก็คือปืนปลาย่างนะครับ skin ที่ดีที่สุดของ Desert Eagle โลแตกไปหนึ่ง วันนี้ใส่ไคลอสมาด้วยแล้วปืนมันลั่นไง มันก็เลยใช้งาน combo กันได้ดีนะครับ หลังไอ้ดอก เอา ล้ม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  ล้มเพื่อน ซ้ำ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 อย่าให้พันยา วันนี้ใส่ skill ตัดเลือดมานะ ถ้าเกิดว่าเขาโดนตอดเขาก็จะพันยาไม่ค่อยขึ้นนะครับ ข้อดีของดิกิตา ใสใสคนอยู่ใส อ้าว หมดแล้วเหรอ พอจะชนะก็ไวเลย ไอตอนแพ้ก็ไวเหมือนกัน คือจริงๆ skin เนี้ยไม่ต้องอธิบายเยอะก็ได้นะครับ เพราะว่ามันดีที่สุดอยู่แล้ว มันเป็นลั่นสองเพียงกระบอกเดียวที่มีในเกมตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครเล่นเป็นประจำเนี่ยผมว่าก็ควรจะมีติดคลังไว้ แต่ถ้าใครไม่ค่อยได้จับ Desert Eagle เนี่ย ก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าคนทั่วไปสมมุติพอเข้า 4v4 เกมที่ 2 เกมที่ 3 เนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นพวกปืนลูดหรือไม่ก็ลูกซองอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ น้อยคนที่จะเล่น Desert ยันจบเกมนะ เพราะถ้าวัดกันตามจริงอ่ะ ปืนอาวุธหลักอ่ะมันดีกว่าอาวุธรองอย่างปืนพกอยู่แล้วนะฮะ รอไว้เพื่อน เดี๋ยวอ้อมขวาให้ ผมต้องมาหลอยไกลๆ จะเอ๋เฮ้ย ผีกระสือเหรอ เม็ดเดียวล่วง เกาะเกอะแหกหมดอะ แต่เลือดเขาน่าจะไม่เต็มหรือเปล่า เพื่อนน่าจะเปิดมาให้ เฮ้ย ไอเหลือง เล่นที่สูงเหรอ โดนนะ คนท้ายแล้วนี่หว่า ไอเหลือง ออกมามอบ สะดุ้งนะดอก67จะตายนะน่ะ สวยเพื่อน ปักธงโชว์ตึงไปอีกหนึ่งที นี่ โชว์ฝั่งตรงข้ามด้วยล่อเป้า คือจริงๆ Desert Eagle เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับพวกเน้นยิงหัวเหมือนกันนะ เพราะว่าเข้าหัวเนี่ยนัดเดียวร่วงนะครับ รอดยาก ยิ่ง patch ปัจจุบันนี้มีไอ้พวกไคลอสอะไรมาด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งโหดกว่าเดิม ใช่ไหมเพื่อนๆ เอาจริงทีมผมก็โหดเหมือนกันนะ รวมด้วยช่วยกันยิงนะครับ ก็เลยชนะง่าย ไปมาได้เวลาลุย เกมนี้เราจะปิดเกมนะ เราจะไม่อ่อนให้เด็ดขาด เพราะว่าเราจะจบด้วยคะแนน 4-1 ว่าไงเหลือง โอ้โอ้ โทษครับพี่ ใครจะอยู่ก็อยู่ ผมไม่อยู่ละ อุ้ย โอ้ ไอเหลือง เหมือนแค้นนะเรา ยังไงครับจังหวะนี้ คุโรสกิ วิ่งมาพร้อมคองซวงคู่ใจ เขาตั้งไอวอลปิดและ หันไปยิงสวนแต่ไม่โดน เขาตัดสินใจวิ่งฉีกซ้ายและแหวะ อะไรอะเพื่อน โดนหมีตบล่วงเฉย เนี่ยพอจังหวะจะตายมันก็ตายไวนะครับ ตายกันหมดตี้เลย เอาใหม่ เมื่อกี้แผนเราพังเลยนะ กะจะจบ 4-1 กลายเป็น 3-2 ซะงั้น มาเพื่อน เกมนี้มันต้องเอาจริง เราจะบุกตะลุยกันอย่างไม่หยุดยั้ง 4-2 นะเพื่อน เกมนี้ไม่ใช่ 3-3 นะ ตามมา เฮ้ย ไม่ล่วง ล่าง 3 เห็น 3 เลย สวยล้ม 1 เราเนี่ยล้ม 1 ไม่ใช่เขาล้ม เราล้ม ต่ออยู่เพื่อน เจ็บเจ็บ สวย หนับหนุนอยู่เพื่อน บวกมัน ล้ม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  ไอเหลืองล้ม แตกแตกแตก นี่ขึ้นตาแก้แค้นด้วยเป็นไง แค้นดีต้องชำระ 10 ปีก็ยังไม่สาย โดนโดน หลังกล้อง หลังกล้อง อุ้ยเพื่อนตาย 2 แล้วนี่หว่า เพิ่งเห็น ผมต้องลงแล้ว เอา เพื่อน สวยแล้วไง คุโรซากิไม่นะ และเขาเหลือ 2 เอาแล้วดึงทันอีก สวยแล้วผม 3-1 3-1 ไม่ถือว่าลุม มาดิหมี ไป 2
Double kill.
เหลือตัวเดียว รอดไปได้ยังไงยังงงอยู่ ตัวท้าย น่าจะคนที่เพิ่งฟื้นมาเมื่อกี้หรือเปล่า แล้ววงมันแคบด้วยไง ถ้าเกิดผมเจอปืนชาร์จนี่ซวยนะเนี่ย อยู่ไหนเพื่อน ขอเจอไกลๆได้ไหม ฮันแน่เห็นนะ แอบเหรอ จริงๆแอบอย่างนี้ก็ไม่ดีนะเนี่ย ถ้าวงเลี้ยวมันจะเล่นลำบาก ผมว่าเปิดเลยดีกว่า มา มาเด้หัวลั่น ไม่ต้องชุบนะจ๊ะ แถมให้อีกเม็ดเน้นๆ หมดตี้นะครับนอนๆรอดไปได้ยังไงยังงงอยู่ อภินิหารปืนปลาย่างของเท่ นี่ จบด้วยท่าเปิดตัวกันแบบจ๋วยๆนะ ไม่ได้เห็นฉากนี้นานมากแล้วนะครับ damage 6,000 แหมมีตาแก้แค้นด้วยอย่างชอบ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ปืนปลาย่าง Desert Eagle สรุปก็คือมันยังคงเป็น skin ที่ดีที่สุดของปืนนี้อยู่ในปีปัจจุบันนะครับ เพราะว่าเป็นเพียงแค่ skin เดียวที่มีลั่น 2 นั่นเอง ใครที่เล่นเจ้าปืนนี้เป็นประจำหรือเล่น 4v4 บ่อยๆเนี่ย มีติดไว้ก็ดีกว่าไม่มีแน่นอนนะครับ